สวัสดีครับอืมสวัสดีครับพี่น้องเมื่อชีก็ได้หลังเดียวนะครับ
สวัสดีค่ะ
กับร้านเช้านะฮะร้านเช้า อ่าร้านเช้าเช้าจริงๆนะ ว่าที่นี่ก็กินส้มตำนะฮะ ใส่น้ำปูด้วยนะฮะสีก็จะเข้มข้นนิดนึงแล้วก็แคบควายครับมา จัดเลย สองคนพี่น้อง เครื่องเคียงก็มีบวบเลียงหน่วยหนึ่งแล้วก็มี
อร่อยน้ำลาย
อะไรนะ
น้ำลายไหล ปีกล้วย
ปีกล้วยหูปี
ปี
จังวะ ข้าวเส้น
อืม อร่อย
<coughs> พอวางของ
ไม่กลุ่ม ไม่กลุ่มว่ามีปึ๊ก อืมอร่อยพอดีทุกอย่าง
อืมอร่อย เดี๋ยวโม่อยากจะเปิดร้านรับก้อยซอยจุนะครับแต่บ้านเมืองยังไม่สงบ นะฮะลุงน้ำปลาหาหาหามาไม่ดีมากดีว่ะ ผมเรียมสดๆ
อืมร้านกรอบ เส้นยาวนุ่มๆ
เอามา อืม บ่ทางนั้นบ่นำมากินได้เลยนะ
พักหมี่ย่อยไหนหลานเปิ้นเอาเฮ็ดอีหยังนั่น
ให้กดฉาเอาเฮ็ด
เออกุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
อืมอืม มาหาแม่ <coughs> มาหาหมอเฮ็ดมันมา
อืมก็ใครหาลอกไล่หามาด้วยเหรอนะยูทูบ มันต้องมีคนหมอเฮ็ดปานน่ะอืม
อืม น้ำจิ้มก่อน
น้ำจิ้มก็ซีอิ๊วลำนี้น้ำส้มสายชูเห็น
อะไร
อืมครับ
โหปีเช่น้ำหมักนาวนะเพิ่งทำครั้งเดียว มันไม่หลำจริงนะครับพี่น้อง
กรอบกรอบเลยนะ
เดี๋ยวว่ามนก็ดูมาจากทีวีอ่ะ อืม ครับ ถ้าไม่เผ็ดเราไม่แซ่บนะครับ งานเขาเชียนไม่ได้ไหนออกเลย น้ำนะ ถ้าไม่ไฟไทยใช่ไหม
อืมน้องเย้าจ้ะหัวตั้นกะกลางค่ะ
อืมอืมไทย
ฮะไม่ไข่
เขาลูกไทย ใจเขาลูกไทยอยู่เนี่ย
เขาไทยมันเก็บอะไรกะ
หันนี่เช่นน่ะเขาถางแค่
ขอยอมตัง ขอขอยอมตัง
เฮ้ยวันนั้นเก็บมากินหมดอ่ะ
อ๋อเก็บนานแล้วมาสิดีเขามา
อืม ถ้าให้เปิดร้านไหนก็ให้ไหนนะ มีทั้งคอยมาพี่แจงอ่ะ ร้านร้านมันขายแบบนั้นน่ะไม่ค่อยให้หนู วันเป็นชื่อไงวันจ้างชื่อทางมันก็ชื่อนะ
เดี๋ยวนะก็ไอ้ที่ชวนมาละกองนะ
อืม สั่งเสื้อมา
อืม
อืมนานๆกินเผ็ดทิ้งแสบท้องเลยทีนี้น้อง
น้ำพริกตาเลียงกับผักกาดออกออกก็ห้าปีนี่
อืมอ๋อแบบ นั่นน่ะหมอกโกะ จนจะนั่นน่ะ ลำ น้ำพริกแรงลำฮะลำน้อยบานอร่อยนะ มาอย่างดีเจ๊
ดีน่ะ มันรถมาหลายปานเอาไหนก็ใครเลยน่ะให้หมูรถเจ๊ไหนก็ เงียบปั่นเปืนมาแน่
อืม จอมเอาของชอบมัน
อืม โอ้ยหมาขังย่างเนี่ยก็อะไรดีวะ
ตัวนั้นนั่นเปิดไหนก็เปิดนั่น
อืม
อืม เอาสดสดน้ำตำฮะ
อร่อย พอเหลือทุกอย่างอร่อย
ก็ไหนหมูกิน
ล่างเนี่ย
อืม
หมูเขาได้มักเนี่ย
หมูซุปไปสำอ่างอ่ะ
อืม ว่าจะมาลงให้เขาไปหมด
ไม่หลายตัวอ่ะน้องขายอ่ะ หมูใจอ่ะ
หลายเมื่อ
หมูเหรอ
หมื่นหกตัวหมูห้าทองตัว
อืม อืม มันเดือดตุ้มกองอ่ะอืม มามาขอกินเจ้าควาย อันได้กินเหลืองบ้านเท่านั้นต้นหอมหอมได้กินตลอดนะ
อืม
มันแค่ต้นหอมมากิน
ผักหมีนะ
อืม
อ่ะคือว่าหมอกี้
อืม
พี่หังก็บ่มดูแลดีดีมัน อืมได้ อืมขึ้น
อ่ะเผ็ด เผ็ดมาก น้ำมัน อ่าเผ็ดจริงๆครับพี่น้อง กินล้นพริกเป็นเม็ดแบบนี้เลย แต่ไม่แตก กินไม่หมดหรอกครับพี่น้องแพ้เผ็ด หมักลายฮะตอนแรกก็หิว ตอนเช้าหมอทำเยอะๆเลย อืม นี่มันไม่ใช่มา
อืม
ที่ไหนกินชาอมโซดาไม่ ไม่มีเวลาไปเก็บมา
อืม
เพราะฮะ
ไม่เอาขึ้นออกอ่ะใส่ไม่ขึ้น
เหมือนว่า
อืม เขาเก็บยิงออกได้นะ
อืม ไม่ไหวครับพี่น้องโอเคครับพี่น้องม้วนชีวิตก็ได้หลังนั้นก็จะลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับสำหรับคลิป อ่าเอ่อตำหมักหุ่งใส่แตงใส่อะไรอย่างนะครับก็จับนูนะครับเกือบหมดเหมือนกันแต่ว่า
ตำรวม
อืมเจ๊เนี่ยก็จะกินนอกจอนิดนึงนะครับเพราะว่ากินนอกจอจะไม่ค่อยเรียบร้อยอะไรเงี้ยปกติก็ไม่ค่อยเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับขอบคุณมากที่ติดตามครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า